สวัสดีครับผมอดัมตีสิบครับวันนี้ผมอยู่ที่ ฟาร์มกล้วยด่างแดงอินโดนะครับฟาร์มอวตาร นี่ครับ ครับสวัสดีครับคุณก๊อฟอวตารครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณก๊อฟอยู่กับใครครับ
อ๋อวันนี้อยู่กับพี่หลังครับพี่หลังพี่ชันชัยครับ
ครับผม
เป็น น้องใหม่ของวงการกล้วยด่างครับแต่ว่า
ครับ
เข้ามาซื้อต้นที่ราคาสูงเลยเป็นประวัติการณ์นะครับก็คือ2 ต้น9 ล้านแต่ไม่ได้ซื้อผมนะครับไปซื้อของพี่บัณฑิตกับพี่สามารถม่วงมี
ครับ
แต่ว่าเมื่อ
สองต้น9 ล้านเลย
ใช่แต่ผม
ครับ
ได้รับเกียรติครับไปย้ายไม้ให้พี่หลังเมื่อวานนี้
ครับผม
ใช่ครับ
ของคุณก๊อฟเองนี่ก็มีกระแสอยู่ในตอนนี้คือ ต้น3 ล้านบาท
เมื่อวันซืนครับขายไปทองคูณครับลูกทองคันนาครับสาม
ครับผม ลูกทองคณานี่แต่ละตัวนี่แจ่มๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ทุกต้นครับลูกทองคนานี้ตระกูลทองเนี่ยสวยทุกต้นครับ
ครับ
ให้พี่หลำแนะนำตัวเลยดีกว่าว่าพี่หลังคือใครทำอะไรมาบ้างครับ
ได้ ครับผมครับ
ก็เพิ่งเข้ามาในวงการนะครับ
ครับพี่หลังครับ
ก็ได้รับคำแนะนำจากผู้พี่ๆเขาเยอะเหมือนกันในการเลี้ยงในการ ดูแลลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ก็ เราเลือกลายครับ ก็เลือกลายที่อย่างคุณก๊อฟบอกฮะต้องเป็นลายที่มีการพัฒนาแล้วมาในระดับหนึ่งสวยนะครับ
ครับ
ก็ตัดสินใจเลือกที่เป็นไซส์แม่พันธุ์เลย ก็คือพร้อมที่จะให้ลูกเลยนะครับ
ครับพี่
นะตอนนี้ทั้งสองต้นนี้มีลูกรวมกันก็คือ10ต้นแล้วอยู่ใต้ต้นนะครับ แล้วก็รอวันที่ลูกเขาจะโชว์ตัวนะครับ
ครับ
ก็ได้ความกรุณาจากน้องก๊อฟเนี่ยครับไปย้ายไม้เมื่อวานนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดกันนะครับ
ครับ
ก็เป็นการย้ายที่สมบูรณ์แบบมากนะครับ ไม้ตอนวันนี้ตอนเช้าไม้ไม่สลดเลย ไม้สดสดมากสวยมากครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ก่อนหน้านี้พี่หลังทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก่อนหน้านี้ทำอสังหาริมทรัพย์ครับนะครับ ผมทำเกี่ยวกับที่ดินฮะนะครับ
ครับ
ผมซื้อและขายที่ดิน แล้วก็ซื้อแล้วก็พัฒนาที่ดินด้วยนะครับ ถ้า
ครับ
แล้ว
ย้อนกลับไปไกลเลยก็คือเฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์ลายการ์ตูนที่เราทำเคยทำมานะครับ
ครับพี่
แต่ตอนนี้หยุดละ
คิดยังไงพี่ถึงยอมเอาเงิน9 ล้านมาซื้อไม้สองต้นคิดยังไงครับคิดยังไง
ใช่ใช่ ถ้าเทียบกับกล้วยนี่ก็คือไม่มีเหตุผลละ ก็คือบ้าบ้าอย่างเดียวบ้ากับกล้านะครับ
<laughs>
แต่ถ้าไปเปรียบกับที่ดินเนี่ยก็เท่ากับที่ดินผืนย่อมย่อมผืนหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่ดินก็อาจจะให้ผลตอบแทนที่ดีที่มั่นคง นะครับ แล้วก็มีระยะเวลาในการคืนทุนระดับหนึ่งแต่กล้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องยอมรับเลยว่า
ครับ
ไม่เคยเข้ามาแล้วไม่คิดจะเข้าแต่ถ้าเข้ามาศึกษาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ที่เราเคยคิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยมันกลับใช่มันมีความเป็นไปได้เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเป็นอะไรที่เป็นในแง่ลบเลยจริงๆมันมีความสวยงามนะครับมันมีพัฒนาการมันเป็นเรื่องของพืชอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วมาดูความต้องการของการตลาดนะครับการขยายตลาดเราเห็นว่าโอ้มันมีโอกาสมากเลยมันมีโอกาสมากเพียงแต่ว่าคุณก็จะต้องมาเริ่มอย่างที่ถูกต้องนะครับมีการศึกษาการเลี้ยงมาเริ่มถูกต้องมีผู้รู้คอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ศึกษาก่อนลงทุนนะครับ
ครับ ครับ
จากฟาร์มใหญ่ๆจากผู้รู้อย่างเนี้ยน้องก๊อฟอย่างเงี้ยฮะนะครับผมก็มาปรึกษาแกเหมือนกันว่าจะต้องทำอย่างไรก็จะให้ผลตอบแทนทางธุรกิจที่ดีด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับแล้วลายที่มีอยู่ตอนนี้9 ล้านบาทนี่เป็นลายอะไรบ้างครับพี่
ของผมมีลายเดียวเลยผมได้สองพี่น้องมานะครับเป็นลายเทพธิดาวากิวนะครับเป็นลายที่เป็นวากิว
ครับ โอ้โห
A5 เลยทั้งสองต้นเลยนะครับ
ครับผม นี่
เพราะว่าเราชอบเป็นการส่วนตัวเลย
เป็ นแดงอินโดในเวอร์ชัน inverse ครับ ก็คือ ตรงข้ามกับแดงอินโดทั่วๆไป อย่างต้นเนี้ยพี่เห็นไหมอันเนี้ยคือลูกของทองคันนา
ครับ
ซึ่ง ในเวอร์ชันปกติก็คือต้นแดง
ครับ
แล้วด่างเขียว แต่ของพี่หลัง ต้นเขียวแล้วด่างแดง
คือพื้นที่เขียวจะเยอะกว่าแล้ว
ใบเขียวแล้วด่างแดง
โอ้โหสุดยอดนี่คือกลับกันเลย
ใช่ เป็นในเวอร์ชัน inverse ครับแล้วก็
ตัวนี้จะราคาสูงกว่าปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับในตลาด
ตัวเนี้ยเฉพาะตระกูลทองคณาเนี่ย ลูกของทองคณาสูงอยู่แล้วหลัก M
ครับ
ซึ่งของพี่หลังเนี่ยในเวอร์ชัน inverse ก็ราคาเดียวกัน
ก็หลัก M เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็มีน้อยมากในประเทศนี้
นี่ ครับ
น้อยน้อยจริงๆผมเองไปย้ายเมื่อวานยังรู้สึกว่าเฮ้ย
เป็นลายแปลกจริงๆเลย
เราควรมีสักต้น <laughs> เราควรมีสักต้น
<laughs> นี่คือลายปกตินะครับที่เราจะเห็นนะครับนี่แดงเราจะเห็นในกล้องผมเนี่ย
ใช่ อันนี้คือเกรด AAA
อ ม
3A
ครับมีเคลือบสีทองด้วยอย่างที่เราเคยเห็นนะ
ถ้าเป็นตระกูลทองคณาเนี่ยลูกของทองคณาทุกต้นจะเป็นแบบนี้หมดนะครับ
ครับ
แต่ของพี่หลังเนี่ย ผมจะบอกเลยว่า มันเป็นความสวยที่ inverse กับตัวนี้
ครับผม
ตรงกันข้าม
ครับ
ไอ้ตรงของเราแดงของพี่หลังเขียว
ครับ
ไอ้ตรงของเราเขียวของพี่หลังแดง
ไม่ธรรมดา
แล้วที่สำคัญคือผมจะบอกว่า ไม้ที่ดีเนี่ย การถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี้ต้องดีมาก แม่สวยลูกต้องสวยด้วย
ต้องให้ลูกที่สวย
ครับ
ในของพี่หลังเนี่ยผมมีความกังวลตั้งแต่แรก ๆ ว่าเฮ้ย เห็นตั้งแต่ ไม้ต้นนี้มันยังเล็ก ๆ อยู่ ผมไม่ได้เข้าไปซื้อ ถามว่าสวยไหมสวยมาก แต่ทำไมไม่ซื้อ ผมกลัวมันจะจ่ายลูกไม่สวย
ครับ
ผมก็เลยนิ่งๆครับ
แล้วเมื่อวานนี้ไปดูมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมให้ที่ 90% ในการจ่ายลูก เหมือนแม่ครับ เหมือนแม่ แล้วผมเชื่อว่าน่าจะมีตัวที่พัฒนาขึ้นก็คือตัวที่สวยกว่าแม่ เดี๋ยวรอชมเลยแล้วเดี๋ยวถ้า
ครับผม
ต้นไหนที่ผมสะดุดตาจริงๆเดี๋ยวจะไปจีบพี่หลังสักต้น
เชิญเลย
ใช่ใช่ครับ
<laughs>
ยินดีครับยินดี
แต่ตอนนี้สองต้นแรกแกขายไปแล้วครับ
ครับสองต้นแรกมีคนขอซื้อไปแล้วนะครับต้นละ
อ๋อ ครับ
1M นะครับ
อ๋อ
กังวลครับไม่กังวลเลยไม่กังวลกับ
ครับผม
ไม่รีบขายด้วย
การซื้อครั้งนี้
ครับผมมั่นใจอยู่แล้วเพราะพี่ศึกษา
ค่อนข้างมั่นใจ มั่นใจมากใช่ครับเพราะว่ามีคุณซื้อที่ดีหลายๆท่านนะครับอย่างน้องก๊อฟเนี่ยโอ้โหสอนทุกอย่างเลยตั้งแต่
ครับ
เม็ดดินเม็ดทรายเลยวิธีการเลี้ยงแดดต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งเจ้าของเดิมด้วยรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกล้วยด้วยก็ทั้งเป็นห่วงเราทั้งในเรื่องของแสดงน้ำใจโอ้โหที่ดีกับเรามากนะครับ
ครับ ครับพี่
ก็กล้วยตัวนั้นเดี๋ยวจะขุดแล้วก็วันที่ประกวดในงานที่แฟชั่นไอแลนด์วันที่ 18-19 ธันวาเนี่ยก็จะนำไปโชว์ตัวด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดเลยเทพธิดาวากิว
ครับ เทพธิดาวากิวครับนะครับ
ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอบคุณพี่หลังก่อนนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว ครับสวัสดีขอบคุณครับพี่ คุณก๊อฟครับ
ครับผม
เราพูดถึงกระแส
ครับ
ทองคูณ ทองคืนเมีย
ครับ
แล้วก็ ทองมันช่าง
ครับ
ตอนนี้โอ้โห อยู่ในโซเชียลเกือบ
ใช่ครับใช่
ทุกสื่อเลย
คอมเมนต์เยอะมากด่าเยอะมากแต่ว่า
ครับ ครับ
คนเหล่านั้นผมไม่ได้ว่าเขานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาสัมผัส
ครับ
เขาก็จะมีตั้งแง่ลบกับเราอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่เข้ามาสัมผัสจริงๆจะเข้าใจได้เลยว่าทำไมคนถึงยอมควักตัง3 ล้าน
ครับ
ควักตัง5 ล้านควักตัง2 ล้านควักตัง1 ล้านเพื่อที่จะซื้อกล้วย
ครับ
เหล่านี้ไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าตัดในเรื่องของ มูลราคาทิ้งอยากให้พี่ดำแพนไปที่ ทองคืนเมียครับ
ครับ มาดูความสวยความงามกันนะครับ
ลองแพนมาดูต้นนี้
นี่
ถามว่า
นี่ครับ ทองคืนเมียนะครับ
มันไม่สวยตรงไหนครับแล้วก็
คือเ
มันคือไม้ประดับชนิดหนึ่งที่มันดูแล้ว ความรู้สึกผมว่ามันสวย
ป็นกลุ่ม rare item เลยนะครับ อันนี้คือหายาก
ใช่ ก็ติด top five ของบ้านผม
ครับ
top five ของบ้านผม
แล้วก็ ผมว่าในตลาดกล้วยด่างแดงอินโดก็ถือว่าก็
ใช่ ตอนนี้ผมจะบอกข่าวดีว่า
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเล็งเห็นถึงไม้ตัวนี้นะครับว่า
ครับ
มันน่าจะสนับสนุนเป็นไม้เศรษฐกิจได้ถ้าณวันหนึ่งที่
อืม
รัฐมนตรีหรือใครเนี่ยเขาอนุมัติเขาสนับสนุนให้มันเป็นไม้ เศรษฐกิจได้เนี่ย
ครับ
การส่งออกจะง่ายขึ้น
โอ้โห
การค้าระหว่างประเทศเนี่ยที่เคยมี อนุสัญญาต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับต้นไม้อะไรพวกนี้จะง่ายขึ้นและถ้าส่งออกได้ผมพูดเลยครับต่างชาติพร้อมที่จะซื้อไม้สวยๆแบบนี้แน่นอน
ครับ เพราะว่าต่างชาติสมัยก่อนเนี่ย หรือว่าปัจจุบันที่เรานำเขาเข้ามาที่ชื่อแดงอินโดเนี่ยเขาก็จะเป็นพื้นแดงก็เต็มผืนจะไม่ค่อยมีลายแบบนี้
ครับ แบบนี้ไม่มีครับ ผมรับประกันครับที่อินโดนีเซียเนี่ยเพื่อนผมหรือใครหลายๆคนพยายามตามหาแล้วไม่มีครับแบบนี้
นะครับ ครับ ครับ
มันมาเกิดอยู่ในประเทศไทยครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยค่อนข้างที่แบบ ผมพูดยังไงดีอะเป็นคนนักพัฒนานักสะสมไม้แปลกๆต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
มันก็ได้ตัวที่เป็น mutation เป็นพาเหล่าขึ้นมาเยอะมากครับ
ครับ
พี่จะสังเกตว่า breeder เก่งๆเนี่ยอยู่ประเทศไทยเยอะมาก breeder ต้นไม้ breeder สัตว์เลี้ยงเนี่ย
ครับผม
ประเทศไทยล้วนๆปลาคาร์ฟตัวที่แพงที่สุดในโลก
ครับ ก็อยู่ที่ไทย
ก็คนไทยเป็นคน breed อย่างนั้นแหละครับใช่ไหมผมจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนไทยนี่เก่งนะ
ครับผม ครับ
ทีเนี้ยมาถึงเนี้ยผมบอกว่า ถ้าตัดในเรื่องราคาทิ้ง มันคือไม้ประดับชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างสวยเลยครับ
ครับ อืม
เมื่อมันมีน้อยนะครับราคามันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติที่
ครับ
ใช่ไหมครับ
นี่เราก็จะเห็นแล้วครับทองคืนเมียแต่ตัวเนี้ยไม่ขายต้นนี้ไม่ขาย
ตัวนี้ผมยังไม่ขายครับผมอยากถามว่าทำไมผมยังไม่ขายผมอยากจะให้พี่
ครับ
ซูมไปที่ลูกๆมัน
โอ้โหลายสุดๆนะครับดูนะครับนี่
เนี่ยครับให้ดูลูกๆมัน เนี่ยครับ
ด่างยันต้นยันโคนเลยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับลูกๆมันสวย ยิ่งตัวนี้ครับพัฒนาได้มากกว่าต้นแม่ต้นนี้สวยมากแล้วพี่ดูลายต้น
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ยดูลายต้นอย่างสวย
คำว่าสวยคือมีลายที่แปลกใหม่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ใบ ใช่ครับใช่ครับ
บางคนไม่รู้ไม่เข้าใจครับเข้าใจว่ามีชื่อเรียกแดงอินโดแล้วก็เฮ้ยทำไมถึงราคาเป็นล้านกันได้นี่น้องมาดูรายละเอียดของเขามีเยอะ
คลิปเก่าๆที่เราเปิดตัวไปมีลายแพนนะพี่เนาะ
ครับผม
มีลายแพนมีทองคันนา
ครับพายุครับนาราซับ
พายุต่างๆใช่นาราซับวันนี้ ทองพันช่างในลูกของทองคันนาต้นแรกผมอยากจะให้พี่ดูว่า
ครับ
มันค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว 100% แล้วลูกๆก็อยากจะให้ดูลูกๆพี่ดำดูนี่
ครับผม
อันนี้คือทองพันช่าง
นี่ดูฮะนี่ทองมันช่างนะครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วพี่ผมให้พี่ดูลูก
นะครับ
ซูมไปที่ลูกครับดูเราจะรู้เลยว่าลูกมันนี่แบบ
นี่ดูลูกนะครับ
สุดจี๊ดครับ เห็นไหมครับ
โอ้โหดูลายดูลาย
ใช่ สุดจี๊ดครับลูกๆอ่ะ ใน <coughs> 5 หน่อของลูกนะครับ
ครับ
จะมี1ต้นที่พัฒนาได้ดีกว่าแม่ผมให้ดูต้นนี้
ครับ นี่โอ้โหดูลายครับ
เนี่ยครับ ต้นนี้ทองตั้งแต่เด็กครับ ให้ดูลาย
ดูครับเหลืองอลามเลย
ต้นนี้มีความสวยกว่าต้นแม่ครับ
ครับ
ต้นนี้ ถ้ายังมีบุญที่จะอยู่กับผมไม่มีใครซื้อไปก่อนเนี่ย ต้นนี้จะถูกตั้งแม่ต่อไป นี่ครับ
นี่ครับ
ใช่ ผมตั้งชื่อไว้ก่อนเลยต้นนี้ ต้องเป็นทองมีครับต้นนี้
ทองมีนะครับ
ใช่ครับ ทองมีครับมีไหมมี
อ่า
นี่ต้นนี้
<laughs>
แล้วให้ดูลายแพนที่
ครับ
ลายแพนในเวอร์ชัน inverse
ครับ
ของพี่หลัง มีวากิว inverse แล้วมาดูลายแพน inverse
มาดู
ต้
เขียวสลับแดงแดงสลับเขียวนะครับ
นนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมขายไปแล้วแล้วลูกค้าไม่รับ
อ๋อครับผม
เป็นลายแพนต้นที่ลูกค้าบอกว่าพี่ก๊อฟลายมันน้อยหนูขอเปลี่ยนได้ไหม
อ่า
ไม่เอาได้ไหมผมก็ได้เปลี่ยนให้
นี่
แล้วพี่ดู เปิดใบใหม่มาแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ
โอ้โห
ลายแพน inverse ครับ
นี่เป็นลายพัฒนาใหม่
ใช่ครับ
ของไม้
นี่ครับดู
นี่ดูครับ
พี่ดำดู
ทำไมลายเขาอยู่ข้างล่างกันเต็มเลยอ่ะ
เท่มากพี่ เนี่ยครับ เท่ไหมครับ
นี่
พื้นเขียวครับแต้มแดง
ครับ
พื้นเขียวแต้มแดงแล้วดูหลอดใหม่พี่
ครับ
อันนี้น่าจะสมบูรณ์มากก็คือพื้นเขียว แล้วแต้มแดงครับนี่ครับ
นี่ทั้งบนและล่างเลยนะครับดูนะครับ
นี่ถ้าเจ้าของเดิมรู้เขาน่าจะเสียใจ แต่ผมพยายาม
คือเราให้ของดีเขาแต่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ครับผมก็เลย
นะครับ
บอกว่าเฮ้ยมันคือโชคดีของเราเว้ยที่เรายังได้ไม้ต้นนี้อยู่
ครับ
นี่ลายแพนในเวอร์ชัน inverse ครับ
โอ้นี่สวยเลยครับ เขียวมีสไตล์นะครับ
เท่ครับ ถ้าต้นนี้ไม่โดนใครสักคนมาเอาเงินมาฟาดหน้าผม ผมกลัวใจครับผมแพ้แบงค์เทา ผมแพ้แบงค์เทาปึกใหญ่ๆ
เมื่อก่อนเราก็เคยคุยครับเราไม่ขายถ้าเงินไม่มากพอเราก็ไม่ขาย
ใช่เงินทำอะไรผมไม่ได้ครับ <laughs> ไม่มา ก็ ผมเชื่อว่า เกิน 99% ยังไม่รู้จักแดงอินโด
ครับ
ต้นนี้ที่ผมขายไปทองคูณที่ผมขายไป3 ล้านก็คือต้น
ที่มีข่าวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นี้
อันนี้ไม่มีลูกด้วยนะ3 ล้านนะครับปกติ
แต่มีข้อสัญญากันว่า
ครับ
เราจะดูแลให้จนกว่าไม้ต้นนี้จะมีลูก
อ๋อ
ใช่ครับ ต้นนี้เป็นน้องของทองพันช่างกับน้องทองคันเนีย
ครับ
เป็นต้นที่ผมตั้งใจจะเก็บไว้ตั้งแม่ครับแต่ว่า ลูกค้าใจร้อนไม่รอ
อืมครับผม
ก็เลยบอกขอซื้อเวลาได้ไหม
พี่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับฟิล์มติดรถ
ฟิล์ม ติดรถยนต์ฟิล์มติดกระจกฟิล์มติดบ้านเงี้ยครับ
ครับผม
อ๋อเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่ทำธุรกิจด้วยแล้วก็เทรดหุ้นด้วย
ครับ
แกก็บอกว่าอยากจะเข้ามาทำตรงนี้แล้วก็ผมถามว่าพี่คิดยังไง แกบอกว่า ผมมองว่ามันคือการลงทุนผมมองว่าคือการลงทุนแล้วก็
ครับ
เป็นการลงทุนที่มี คนดูแลให้ค่อนข้างดีเขาเลือกที่จะเป็นผม
ครับ
ผมก็บอกโอเคถ้าพี่เลือกผมแล้วผมจะดูแลให้ดีที่สุดแล้วกัน
ครับนี่ก็คือทองคูณที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้นะครับ3 ล้านบาทนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ มีคนบอกว่าเฮ้ย เอาตังค์ไปซื้อกล้วย3 ล้านเอาไปทำบุญดีกว่า เอาไปซื้อบ้านดีกว่า
ครับ
ผมก็เลยจะบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้บ้านนะเขาอยากได้กล้วย
ครับ ผมก็เลยจะบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้บ้านนะเขาอยากได้กล้วย ผมก็เลยจะบอกว่าเขาไม่ได้อยากได้บ้านนะเขาอยากได้กล้วย
ต้องถามพี่หลังอีกทีหนึ่งเลยว่าพี่หลังอยากได้กล้วยใช่ไหมครับพี่
กล้วย
<laughs> ลงทุนไป9 ล้านนี่อยากได้กล้วยนะครับแต่ทำบุญก็อีกเรื่องนึงนะพี่นะ
ทำบุญก็อีกส่วนหนึ่ง
ครับผมบางทีเราอาจจะมีโอกาสในอนาคตทำบุญเป็น10 ล้านกันนั้นก็ส่วนของเขาทำบุญไปแต่รอบนี้คือที่ยอมจ่ายเงิน9 ล้าน10 ล้านเนี่ยเขา
ได้กล้วย
อยากได้กล้วยกันนะครับ
ผมตอนที่พี่อดำมาตอนนั้นทองคันนาต้น
ต้นแดงเหี่ยวๆเล็กๆอยู่เลยครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่ ให้ดูตอนนี้ให้ดูตอนนี้
ครับต้น พากันสดๆเหมือนไลฟ์สดกันเลยคลิปนี้
ใช่ครับ เรียวมากๆครับ
<laughs> ตอนแรกเนี่ยเราทำเรื่องนาราซับก่อน ตอนนั้นนาราซับก็สูงเหมือนกันแต่ว่า ตอนนั้นนาราซับนี่เป็นพระเอกอยู่
ใช่ครับ
แล้วเราก็มาเจอ
ตอนนั้นลายแพรยังต้นเล็ก
ใช่ลายทางอันนั้นก็เจอ ทองคณานี่ก็ต้นประมาณสัก 70-80 เซนเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นนี่ครับโอ้โหแล้วตอนนี้ลูกก็สวยนะ
ใช่ครับ
ให้คุณก๊อฟอธิบายดีกว่าครับลูกแต่ละต้น
ลูกก็จะเป็นสไตล์ของพายุทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็จะมีแบบสวยเท่าแม่แล้วก็สวยกว่าแม่
ครับ
ต้นหน่อที่ผมคิดว่าพัฒนาดีที่สุดคือต้นนี้ครับ ต้นนี้ผมพิเศษกว่าต้นอื่นผมคิดที่2.5 ล้าน
2.5 ล้าน
แต่จะส่งงานในไซส์ตั้งแม่
ต้นนี้2.5 ล้านนะครับ
อันนี้สวยที่สุดในรุ่น
ครับ
นะครับทองคณาก็ยังคงความเป็นทองอยู่
เดี๋ยว ครับนี่บรรยากาศ
ครับ
ของในฟาร์มอวตารนะครับนี่มี
ช่วงนี้ก็ แดดประมาณ10 โมงต้นไม้ก็จะเริ่มเหี่ยวหน่อยๆครับ
ครับผม
ถ้าให้สวยเนี่ยมันจะเป็นช่วงประมาณสัก9 โมงเช้า8 โมงเช้าจะสวยนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังคงความสวยได้อยู่นะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้ยินมาจากตลาดข้างนอกนะครับเพื่อนๆคนเลี้ยงกล้วยบอกว่าถ้ากล้วยที่เลี้ยงแบบออกแดด 100% และการันตีเนี่ยมีไม่เยอะในประเทศไทยอันนี้จริงใช่ไหมครับ
ยุคก่อนๆ 100% ครับ จะมีคนทำแบบนี้น้อยมากเพราะว่า
ครับ
มันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะแต่ในข้อดีของมันเนี่ยมันทำให้ไม้แข็งแรงมากๆ
ครับ ครับ
ข้อเสียคือข้อเสียสำหรับผู้ขายครับ มันส่งงานลูกค้าช้าแล้วก็ ไม้มันจะมีอารมณ์ของใบแตกบ้างมีรอยไหม้ของแดดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าผมจะบอกว่าโครงสร้างมันจะดีมากมันจะได้รับอากาศที่เต็มที่รับแดดเต็มที่แล้วลูกๆมันจะแข็งแรงครับพี่ดำลองดูผมเชื่อว่าโซนนี้เป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอันนี้ผมไม่ได้โม้นะ
ครับ
ที่หลังพี่ดำแพนไปตรง
อ่า
เป็นตรงลายแพน
ครับ
ลองไปยืนใกล้ๆครับสูง 3.50 เมตร
อ่า
ผมถามว่าเคยเจอกล้วยแดงอินโดสูงขนาดนี้หรือเปล่า
นี่ ครับ
พี่ดำลองไปดูอันนี้เป็นลายแพนนะครับตอนที่พี่ดำมาเทปแรกๆนะต้นสูงแค่ประมาณ60
นี่
เซน
อ่า
ตอนนี้สูง3 เมตรกว่าแล้ว
โอ้โหนี่ดูครับ
แล้วดูลูกๆที่โคนครับ นี่ครับ
อ่า
ลูกคือนาราซับครับที่ลูกเยอะๆนู่นนะครับ
นั่นแหละครับพระเอกของเราในตอนแรก
นาราซับ ใช่อันนี้ลายแพนครับ
มีลายแพนนะครับ
ใช่ เป็นไม้ตัวที่จ่ายลูกค่อนข้างเสถียรมากๆคือจ่ายมา10 หน่อเนี่ยเป็นลายแพน10เป็นลายแพน9อีกหน่อนึงอาจจะหลุดเขียว
ครับ
แต่ลูกนิ่งครับ
นี่อย่างที่คุณก๊อฟบอกไว้
นิ่งนี่คือมันไม่โตไอ้พี่นิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ใช่
สวยงามเสมอกันนะครับเสมอพ่อแม่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีตัวหลุดไปแค่ต้นเดียวคือต้นนั้นในเวอร์ชัน
ครับ
invert ตัวนั้นเท่มากครับ
แล้วเห็นบอกว่า ตัวของทองคณาก็ยังมีตัวสีหลุดอีกแบบหนึ่งตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยมีทอง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
มันก็จะมีครับก็จะมีตัวหลุดแบบเนี้ย
แต่ว่าสีเขาก็แปลกเลยนะครับตัวนี้
แต่ว่าก็เป็นตัวหลุดที่ถ้าในภาษาต้นไม้ถือว่าหลุดในรับได้แล้วก็เป็นตัวที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ถึงหลุด
ครับ
ก็ไม่ได้หลุดจนน่าเกลียดนะครับ ก็ยังคงมีลวดลายอยู่แบบเนี้ย
ครับ
ผมจะเก็บ
เราจะเก็บเอง
เอง
เพราะเราจะดูหลาน
ใช่ครับแต่ผมรับประกันครับยังไงก็สวย ในเวอร์ชันของทองคณาเนี่ยยังไม่เคยหลุดเป็นลายธรรมดาไม่มี
นี่ครับ
ไม่เคยครับแล้วก็แปลกมากจริงๆไม้ด่างเนี่ยจะต้องหลุดเขียวแต่ทองคณา ไม่เคยหลุดเขียวแม้แต่ต้นเดียว
ครับ
อันนี้คือความพิเศษของทองคณาจริงๆ พูดด้วยเกียรติของผมเลยผมไม่เคยได้ต้นเขียวจากทองคณา
คลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่หลังและคุณก๊อฟอวตารฟาร์มอวตารเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับการประกวดกล้วยด่างแดงอินโดครั้งที่1ครับณลานสเก็ตชั้น 3 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับวันที่ 18-19 ธันวาคมนี้นะครับ ชิงถ้วยรางวัลจากนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 1 ล้านบาท รอติดตามรายละเอียดคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ